โอเคครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาหาทีมงานเสียนบครับ มนัสอะไหล่ยนต์นะครับ โอ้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  โอ้ พังเนิดๆเลยครับ ลอกนาครับแม่ดินสวยมากเลย โอ้โย โอ้ ว้าว โอ้โย สับโดดครับพี่น้อง เอามาดูฝั่งนี้ครับ โอ้มีแต่ดินทรายเลย เป็น เอส เค สองร้อยครับ Super X ครับ รับหน้าที่โดยจันโยครับ จอมขมังเวทนะพี่น้อง เออ ฝีมือครับฝีมือเจ้านี้ เดี๋ยวมาดูฝีมือลอกนากันบ้างสิ เห็นแต่ฝีมือการขุดสระนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูฝีมือการ ลอกนาหน่อย โอ้ยทำไมเดินจกวะ จกด้วยเดินด้วยปะ โอ้ แม่ติดปีกกี่ด้วยครับ เอ้าทำไมเขาลอกนาฝีมือแต่วะ ได้เรื่องครับได้เรื่อง โอ้ยโอ้ ตุดระเบิดครับ ออกตัวที่เดียวปางนกแก้วดีดหลุดเลย นี่เป็น เจ โอ เจ็ด อี ครับคันนี้ โอ้หน้าดินสวยๆเลยครับ โอ้ฝุ่นตลบเลยนะพี่น้องนะ วูดบึบ โอ้เอาเขาไม่อยู่จริงๆครับผม อ๋อเรามาติดตามกันต่อครับ กับการลอกนา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ จันโยจอมขมังเวทของเรา โอ้ฝั่งนี้น่าจะไม่ใช่ครับ ใช่ไหมวะ เจ้านี้ค่อนข้างจะฝีมือครับ ทำงาน ขุดสระลอกนา <laughs> โอ้ พี่น้องนับนับคูสิ ดูขนาดคันนาเขาครับ โอ้ ขนาดไหนนี่ลูกพี่ โอ้โหเล็บต่อเล็บเลยครับพี่น้อง สุดจัดนะพี่น้องนะ อือ โอ้โห โอ้โหโอ้โห สวยจัดสัมผัสได้ครับ เออ แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย มีใครเขาลอกนาแบบนี้บ้างครับผม <laughs> เล็บต่อเล็บเลยนะพี่น้องนะ โอ้ใส่ดินสวยมากเลยอะ แล้วดูเขาลอกนาครับ นี่ครับเขาเดินเก็บเดินลอกเขาเงี้ยครับ โอ้โหฝีมือจัดนะพี่น้อง อันนี้ผมต้องเอ่อ ยอมรับเลยว่าฝีมือจริงๆ เนียนกริบครับ เนียนกริบเลย โอ้โหเสี่ยโยเล่นอะไรเนี่ย จานโยครับ โอ้ยฝีไม้ลายมือไหม ป๊าด เนียนอนดีว่ะ เล็บต่อเล็บครับพี่น้อง เอาละสิ ดูครับเขาปาดคันนานะพี่น้องเลี่ยมปิดเลย โอ้ สุดจัดครับ เอานับดูสิ นับดูสิ นับได้ไหม <laughs> โอ้โห ผมไม่ยอมใจเลยครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องนะพี่น้อง ไม่ แจ่มไหม <laughs> เสี่ยโยเล่นอะไรครับเนี่ยโอ้โห จานโย จอมขมังเวท โอ้แน่นอนดีว่ะ ต้องยกนิ้วให้เลยครับนี่ โอ้สุดจัดจริงๆนะพี่น้องนะ ต้องยกนิ้วให้เลย นิ้วกลางโอ้ไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกครับ ต้องยกนิ้วโป้ให้เลยครับแบบนี้ โอ้ยสวยงาม สวยเกิน โอ้ย สวยเกินสวยเกิน สวยเกิน ทำไงจะกล้าไถนี่ โอ้ไม่กล้าทำนาได้เนี่ย ไม่กล้าทำนาแล้วถ้าทำขนาดเนี้ย <laughs> โอ้ นี่นี่เอาข้าวมาโรยในร่องนี่ได้เลยนี่ เดินโรยเดินโรย โอ้ย เล่นสนุกอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ฮะ ลองทำดู แหม หน้าตานี่ไม่หล่อเท่าผมนะแต่ทำงานฝีมือมากเลย <laughs> เอาจริงๆหน้าตานี่ไม่หล่อเท่าผมหรอกแต่ทำงานฝีมือจัดครับนี่เจ้านี้ เอารถดำมาแล้วครับ โอ้ยให้ชมความสวยงามครับนี่ ให้ชมความสวยงามฝีมือของ อาจารย์โยนะครับฝีมือมากครับเจ้านี้ขุดทรงขุดสระนี่ไม่ต้องสืบครับ เนียนกริบนะพี่น้อง เชโยครับสายจกนะพี่น้อง สายจกจองหมังเวท <laughs> โอ้ย แกเหมือนจินตนาการแกบอกลองทำดูอ่ะ โอ้ แน่นอนแต่ว่า ถ้าแบบนี้ไมโครมันต้อง ตักแล้วก็เดินครับตักแล้วก็ต้องเดินขยับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเบี้ยวหนีออกจากลายเดิมมันแต่นี่แกบอกก็ทำลองทำเล่นๆครับ ลองทำเล่นลองทำดูว่างั้น อ่ะ ก็ ก็อาจจะเป็นคล้ายๆแบบเอ่อยังไงอ่ะ บางคนก็ ตักแต่เดิมๆก็อาจจะ เบื่อเบื่อครับนี่ ก็ลองลองเอาไปทำดูนะครับ ตักไปด้วยเวลาเก็บนี่เราจะเอื้อมเก็บไม่ได้เราก็ต้องเดินไมโครเก็บเหมือนดึง slope นะครับเนาะ เอออาจจะคลายเครียดได้ครับผมอาจจะคลายเครียดได้หรือจะอาจจะเพิ่มความเครียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ลองดูครับนี่ลองดู โอ้โห ผมนี่ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยพี่น้องไม่รู้จะอธิบายยังไง สุดจัดครับสุดจัด หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่านะครับอ่านสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุอะไรเงี้ยแต่ก็ เพื่อความ เอ่อยังไงเขาเรียกอะไรแบบ entertain ตัวเองไปนะครับจะได้ไม่เครียด ทำไปถ้าสมมติว่าผลงานเราออกมาสวยนะครับ มันก็ เราก็ มันก็จะโอเคนะผมว่า ใส่ดินเยอะครับ เจ้านี้ฝีมือครับยอมรับเลย ขุดสระได้สวยนะครับนี่ อืม มีการบอกจะให้ผมไปจกว่ะโอ้ยมันก็มุนปุยปันมากระเต้าหันแล้ว นี่ครับ เขาตักไปเขาก็จะเดินเก็บมุมเดินเก็บตามลายไปเรื่อยๆเอา รอรถดำครับ รถดำออกไปแล้ว ทางเข้าทางออกก็จะหนืดหนืดหน่อยครับ อืมก็จะหนืดหนืดหน่อย ดูมุมฝั่งนี้บ้างครับ นี่เอาข้าวหยอดตามร่องได้เลยเนาะซีโอเนาะ <laughs> เอาจริงๆนี่ เอาข้าวนี่โรยตามร่องตามร่องแล้วปั่นเลยเนี่ย เป็นข้าวหยอดเลยแล้วนี่ เว้ย อาจารย์สนต้องดูแล้วครับสอสนนะครับผม <laughs> เออ เออนี่ เป็นบุ้งกีปีกนะครับนี่เอาปีกมาใส่ กีปีก ใส่ปีกข้างเดียว ที่จริง อย่างเทโยนี่ไม่ต้องปีกแล้ว ไม่ต้องปีกแล้วเนี่ย ฝีมืออยู่แล้วครับเจ้านี้ โอ้บูมอาร์มสะอาดแท้ ไม่มีรอยเลยอ่ะ อันนี้เพิ่งล้างมาป่ะนี่ เพิ่งล้างมาเหรอ
ล้างแค่ไอ้บูมอาร์มครับ
อ๋อพอแต่ดูมันสะอาดสะอาด
ว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ ท่อมซึมครับ
อ๋อ สายมันรั่วป่ะ
แป๊บครับแป๊บมัน
อ๋อแป๊บรั่ว
ร้าวครับ แป๊บไอ้
แป๊บน้ำมันนะ
ครับ
อ๋อมันก็เลยเปื้อนก็เลยล้าง
ใช่ครับเลยล้าง
โอ้สะอาดดีมากเลย
เอาไปเชื่อมมาแล้วก็ล้าง
ดูข้างในหน่อยได้ไหมนี่
ได้
เจ้านี้ฝีมือจริงครับ รักรถด้วย แทนแทนแทน โอ้ ชุดหุ้ม control ครับอ๋อเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูสะอาดแท้ อ๋อ โอ้แอร์เย็นครับ ชุดหุ้ม control อันนี้คนขับก็ซื้อใส่เองนะครับนี่ ซีโยซื้อใส่เอง <laughs> ใจรักครับใจรัก นี่ สะอาดมากเลยอะหน้ารถกับเขาอะ โอ้นี่เขามีระดับน้ำ ลอกนาได้ฝีมือมากเลยต้องยอมรับเลยครับ เราบอกทำไปงั้นแหละ ที่จริงเจ้านี้นี่ ไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะครับเรานี่เขาก็บอกโอ้ผมก็ทำไม่เล่นไปงั้นแหละอะไรเงี้ย <laughs> แต่ฝีมือครับ ฝีมือแน่นอนเลยเจ้านี้ โอ้มาแล้วครับรถดำวิ่งอยู่ห้าคันครับ เจ โอ แปด ซี ครับวันนี้ ขับแมคโครก็ ซี อี โอ บอกเรา ไม่เปลี่ยนตัวเองมันก็เหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนตัวเองก็อะไรอะไรก็คงจะเหมือนเดิมตลอดไปนะครับ เราต้องมีการพัฒนาฝีมือตัวเองแล้วก็มีอะไรแปลกใหม่ จะได้ไม่ต้องเครียดครับทำงานจะได้ไม่ต้องเดิมๆอันนี้ก็ คิดหาทำไปเรื่อยครับซี อี โอ ก็ถือว่าเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะเออ ถือว่าเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง สำหรับการลอกนานะครับเออเอาไปทำตามได้ครับใครอยากลอง บางคนอาจจะมองว่าเป็นการ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับแต่ก็ อ่ะก็แล้วแต่ คนจะมองครับเนาะอยู่ที่มุมมองครับไม่ว่ากันนะพี่น้องเนาะทุกคนมี สิทธิ์มีเสียงออกความคิดเห็นได้ทั้งหมดครับไม่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่า เป็น อีกแบบหนึ่งครับสำหรับให้หลายๆคนได้ ได้ชมนะครับนะความสวยงาม ของการ ขับแมคโครนะครับเจ้านี้นี่ขุดสระขุด ขุดสระขุดอะไรก็ ฝีมือครับค่อนข้างจะเน้นไปที่ผลงานนะครับเจ้านี้ ผลงานเขาออกมาแต่ละที่ไม่ค่อยผิดหวังครับเจ้านี้ รักรถด้วยเจ้านี้ เดี๋ยวมาดูเมกาคันนี้บ้าง ว่าจะรู้จักกันไหมเอ้ยเยอะ ไม่รู้ใครขับครับคันนี้ หัวหน้าไงครับบ่เนี่ยเฮ้ยโอ้เปิดประตูแล้วครับ โอ้ย ผิด ผิดคนแล้วเนี่ยผิดคนแล้ว <laughs> อ่ะ มาครับมามามา คันนี้ เจ็ด อี เหมือนกันครับนี่ เมกา เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สวยๆเลย ฝุ่นครับฝุ่นทางนี้ฝุ่นครับ ฝั่งนี้ครับโอ้ย อ่ะ เรามาชมภาพจากมุมฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ชมความสวยงามครับเล็บต่อเล็บเลยนะพี่น้อง นี่ก็ ทำเพื่อความสวยงามครับลอกนาได้ฝีมือมาก เสมอมากเลยครับ สุดจัดสุดจริงๆนะครับ สวยงามครับ นะครับเนาะ ก็ เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็น่าพอใจครับเจ้าของนานี่ยิ้มเลยครับนี่แบบนี้นี่ โอ้ยังไม่พอครับ น่าจะพอแล้ว โอ้แถมมีแถมครับนิดนึง โอ้เล็บต่อเล็บนะพี่น้อง ความสวยงามครับอืม อีกแบบหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งนะครับ สวยจัดนะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะพามาตามผลงานของ อาจารย์ยูนะครับจอมขลังเวทของเราไอ้หนุ่มมักจกนะพี่น้อง เออนะครับเนาะ คลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ อืม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ